อยู่กับช่องเจ็ดหนึ่งพาเพลินนะคะ อยู่กับช่องกินข้าวหน้าลาดกระบังนะคะ วันนี้เราจะมาพากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวหมู
I will find the light in your soul, I'll be there.
เอาเส้นใหญ่ครับของเด็กไม่ใส่ผักแล้วก็ของผมกะเพราเป็ดเอาเผ็ดๆเลยนะครับ ของน้องเอาอะไรครับพี่ ของน้องเอาเส้นใหญ่หมูไม่ใส่ผักครับผม
I'll be your inspiration, 'cause I know
เมื่อวานมีคนถามว่าผมถ่ายถ่ายอ่ะให้เยอะแบบนั้นหรือเปล่าว่ารีวิวเลยได้เยอะหรือเปล่าเนี่ยครับในถุงน่ากินไหมคะ
น่ากิน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะนี่ครับ
อร่อย
รสชาติเป็นไงหวานเข้มข้นโอเคอันนี้ก็เป็นข้าวกระเพราเป็ดนะครับถาด
หวาน กะเพราหมู
น่ากินมากมีน้ำซุปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลองกินกันเลยครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาลองกินกระเพราเป็ดนะครับ
พ่อรู้ไหม เวลาที่หนูแบบเล่นดินน้ำมันตอนเด็กอะหนูแบบจะเอาถ้วยกลมๆมา แล้วก็จะเอาฟินอย่างเนี้ยแล้วมันก็ทำไม่ได้มันคือมันติดได้ เอ็ม เอฟ ซี อาร์
ต้องบอกว่ากลมกล่อมนะฮะ
กลมกล่อมกล่อมกลม
เผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมากนะครับกระเพรานี้หอมใช้ได้เลยนะครับกินครับ ก็ สำหรับ รสชาติกะเพรานะครับก็ถือว่า เผ็ดกำลังพอดีนะครับแล้วก็ เนื้อไม่แข็งไป
แถมวันนี้พ่อหนูจะเป่าสูบลมให้เล่นน้ำด้วยค่ะ ใช่ไหมพ่อ
กะเพราเป็ดที่เคยกินนะครับจะสับละเอียดมากกว่านี้ ก็ถือว่าทานได้นะครับรสชาติโอเคเลย ต้องมาลองเองนะครับถึงจะรู้ว่าเป็นไง ดูเหงื่อนะครับ เหงื่อแตกติดเลยฮะเผ็ด
พ่อ เอาอันนี้ให้คนดูดิว่าหมดแล้ว
อร่อยเลยครับ